เวลาตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคนมีคนตนมียศถาบรรศัก์สูง่่งประการใดมอบไว้กับโลกสมมตินี้โดยสิ้นเชิงมีตั้งแต่จิตย้วนล้วนที่มีความดีซึ่งตนสร้างไวเ้เรียบร้อยแล้วนี้เท่านั้นจะพาชูตาล่าให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่พึงหวังโดยลำดับลำดับนับตั้งแต่ มนุษย์ท่านผู้ดีมีวาสนาขึ้นไปถึงเทวดาอินพรหมโดยลำดับโจนกระทั่งถึงนิพพานสิ้นสุดการเกิดตายในจุดนั้นความดีของเราจะหนุนเราไปทางดีล้นล้วนขึ้นชื่ว่าความดีแล้วจะไม่มีความดีชิ้นใดที่จะแหวกแนวไปฉุดลากสัตว์ตั้งหลาที่สร้างแต่ความดีแล้วให้จมลงในระรกโบกไม่ สเสวยความทุกข์ความทามานเหมือนคนสร้างความชั่ช้าละโมกทั้งหลายนั้นไม่ไมี